สวัสดีครับ PrePlay ผมวันนี้ PrePlay จะมาแกะกล่องแล้วก็พรีวิวผมกับมือถือที่พีซื้อมามือ 2 ผมกับตัว iPhone XR ครับ ตัวนี้ผมเปิดตัวมาประมาณสัก 5-6 ปีแล้วแหละ ถือว่าเป็นรุ่นที่เก่าแล้วแหละผมในการใช้งานในปี 2024 พี่จะมาแกะกล่องแล้วก็พรีวิวผม อันนี้พีซื้อมือ 2 มาราคา 3,000 นะครับ พีก็ซื้อมาในออนไลน์นะผม นี่เดี๋ยวพี่จะขอแกะกล่องให้ดูครับผมว่าเป็นไงบ้างกับการซื้อมือ 2 ครั้งนี้ครับผม นี่ก็มีแค่เหมือนว่ามีแค่กล่องกับ อุปกรณ์คือไม่มีครับผม ซึ่งไม่ได้มาอยู่แล้วครับ นี่ หน้าจอเป็นหน้าจอ 6.1 นิ้วครับ เป็นหน้าจอแบบ ผมว่าก็โอเค คล้ายๆ iPhone 11 อ่ะ ผมชอบกล้องหน้า XR XR กล้องหน้าคือ the best มากครับ กล้องหน้าถ่ายคนสวยมาก XR บอกเลย กล้องหน้าคือ 7 ล้าน กล้องหลังคือ 12 ล้านพิกเซลนะครับ ผมสำหรับ iPhone XR เนาะ ตัวนี้ผม Apple ใช้ตัว CPU ครับผม A12 Bionic นะ นี่ ROM นี่ครับ กล่องก็เป็นแบบนี้ อันนี้เป็นเครื่องศูนย์ Thai นะครับผม นี่เลยครับ ก็ในกล่องไม่มีอะไรครับผมก็เป็นหน้ากล่องคือของ iPhone XR นะครับ นี่ อันนี้เป็นมือสองนะครับผมไม่ได้มาอะไรอยู่แล้ว นี่ครับก็ค่อยๆแกะออกครับผม นี่แกะออกแล้วปึ๊บ นี่ครับ iPhone ซึ่งเป็นเครื่องศูนย์ Thai นะครับผมโมเดล 3S นะ ถ้าเป็นโมเดล ZP อ่ะเป็นศูนย์ Thai ก็คือตั้งแต่ iPhone 14 ขึ้นไปนะครับผม อันนี้คือยังเป็นโมเดล 3S อยู่นะครับ ปกติ iPhone XR จะแถมหูฟังนะครับผมตัว EarPod นะครับผมมาให้เราเรียบร้อยนะ นี่ ก็เป็นเครื่องศูนย์ Thai ครับผม นี่ครับโมเดล Thai ทุกอย่างตัวนี้ความจุที่พีซื้อมานะครับผมเป็น 64 จิกนะครับ อันนี้แกะกล่องให้ดูเลยว่าเป็นไงบ้าง พี่ก็ไม่รู้แน่ใจว่าสภาพเป็นยังไงเหมือนกันครับผม ความจุแบตก็อยู่ที่ 2,942 มิลลิแอมป์ผมชาร์จไว 15 วัตต์นะตัวนี้ เปิดตัวที่ 13 กันยาครับผมปี 2018 นะครับที่จำได้ครับผม แต่ตอนนี้ผมพีซื้อมาในปี 2024 นะครับผมก็คือล่าสุดเอง ราคาเปิดตัวประมาณนะผมตัวนี้คือ 21,900 แหละตัว 64 จิกนะครับ นี่ อันนี้เป็นเคสนะครับผม ที่เขาแถมให้ผมนะครับ เป็นตัวเครื่องสีดำนะครับผม ก็บริเวณตัวขอบกล้องครับผมก็จะมีตัวแบบว่ามันไม่ติดอะไรครับผม มันก็จะเป็นแบบว่ามีรอยมีอะไรครับผม นี่เลย นี่ก็เป็นแบบนี้เลย นี่ครับ ก็มีรอยทั่วไปผมตามการใช้งานนะครับ นี่ เราก็ไม่ได้มาครับผมซื้อมา 3,000 นะ นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นอย่างนี้ อันนี้เป็นเครื่องศูนย์ Thai นะครับ มาดูว่าเป็นไงบ้าง อันนี้จอติดฟิล์มมาแล้วครับผม แต่พีก็จะแกะออกนะครับ เพราะว่าเช็คดูว่าจอที่เราได้มา มันแตกมาอะไรไหมครับผม เวลาเช็คมือสองแล้วก็เปิดเครื่องดูก่อนครับ นี่ ครับ เปิดเครื่อง Apple ขึ้นแล้วครับ ก็โอเคนะ นี่ครับ A12 Bionic เนี่ยบอกเลยว่าเล่นเกมยังดีอยู่ตอนนี้ ราคาปัจจุบันนี้อาจจะหมื่นกว่าบาทนี่แหละครับผมเพื่อนๆลองไปดูนะครับ ใส่ซิมได้ผมรองรับคลื่น 4G นะครับ ตอนนี้มี Face ID บริเวณด้านหน้านะครับผม นี่ครับ ก็คือทัชดีมากเลยครับผมในการทัช พี่ชอบอ่ะทัชดีอ่ะ เอาจริงๆเอาไปเครื่องสำรองก็ได้นะ ราคา 3,000 ถือว่าโอเคแล้วแหละ อันนี้พี่ซื้อมาผมเพื่อนๆเราไปหาดูออนไลน์ครับเยอะแยะตอนนี้คนขายเยอะแยะมากมาย อันนี้ไม่ใช่ตัว มันแตกนะครับผม ก็คือฟิล์มพี่ขอแกะให้ดูเลยว่าเป็นไงบ้าง อันนี้เราแกะดูเลยครับผม ก็คือนานแล้วครับ นี่ก็ถือว่า โอเคนะครับผม ก็ มีรอยนิดๆหน่อยๆตามการใช้งานครับ ครับ แล้วก็เช็ดออกครับผม เช็ดออก เช็ดออก เฮ้ย เช็ดออกได้ หน้าจอยังโอเคอยู่นะครับ นี่ แล้วก็ตั้งค่าผม ภาษาไปก่อนเลย หน้าจอก็เราก็เอาไฟส่องดูครับว่ามันมีรอยแตกไหมที่เราซื้อมือสองมานะครับผม ส่วนตัวก็มีรอยประมาณรอยตกรอยอะไรนิดหน่อยรอยกระแทกครับผมรอยใส่เคสกัดอย่างเงี้ย แล้วก็กดได้ปึ๊บเช็คดู ก็ถือว่า body ยังโอเคนะ ไม่ได้อะไรมากมาย นี่ครับ หน้าจอก็เป็นหน้าจอแบบ Liquid Retina นะครับผม 6.1 นิ้ว อันนี้ก็เชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ เดี๋ยวพี่ขอเชื่อมต่อ Wi-Fi เลย ยังเชื่อมต่อ Wi-Fi เป็น Wi-Fi 2.5 ได้แล้วก็ 2.4 ได้นะครับผม ก็ถือว่าโอเคครับ Wi-Fi 5 ก็ได้ มี Face ID ด้วยนะ ตัวนี้ ผมชอบกล้องอ่ะ XR รู้สึกว่ากล้องมันโอเคครับ ตัวนี้เหมือนว่าแบตเตอรี่น่าจะต่ำกว่า 80 แล้วครับผม น่าจะ 78 ครับผม ก็เนื่องด้วยราคาเนาะ 3,000 เนาะครับ มันก็แลกมาด้วยกับประมาณนี้แหละ มันก็อาจจะไม่ได้ 100% นะครับผม นี่เราก็กดไปเลย นี่ครับ ตั้งค่าไปเลยครับผม ดำเนินการด้วยตนเอง Face ID ได้ไหม เรามาลองดูครับ Face ID ได้ไหม พี่จะขอใช้ Face ID นะครับ มาดูว่า Face ID ได้ไหมครับ นี่ครับ ลองดู ถ้า Face ID ได้นี่คือ work เลยแบบสุดยอดมาก เรียบร้อย อันนี้กำลังเช็ค Face ID นะครับผม นี่เรียบร้อยครับผม Face ID เรียบร้อย รหัสเราก็เอา4หลักพอ 111 ง่ายๆ ยืนยันใช้ 111 ง่ายๆ เสร็จแล้ว Face ID คือใช้ปกตินะครับ ก็สุดยอดมาก 3,000 แต่ว่าหน้าจอนี้น่าจะไม่ได้เปลี่ยนมาครับผม ถือว่าโอเคแล้วแหละ ไม่ถ่ายโอนครับ เราก็ไม่ต้องใช้เลยครับผม เดี๋ยวค่อยไปตั้งค่าทีหลัง ไม่ใช้ Setup นะครับผม เฮ้ย ถือว่าโอเคนะ นี่ครับ ปิดการใช้งาน นี่ ผมว่า body มันเป็น body ที่ยังสวยอ่ะในปี 2024 อ่ะ นี่ครับ cellular มันก็สามารถใช้งานได้ผมใส่ซิมได้ปกตินะรุ่นนี้ ตั้งค่าภายหลังไม่แชร์ ปึ๊บ มาดูว่าหน้าจอจะเป็นหน้าจอแบบ two-tone ไหมครับผม ตรงหน้าจอก็ถือว่าปกติดีครับ ไม่มีรอยแตกรอยอะไร แล้วก็จุดใบนะครับผม นี่ ถือว่าหน้าจอ touch ดีอยู่นะนี่นะครับดี touch ดี touch ดีครับผมนะครับดีโอเคมาก แล้วก็มาดูว่าผมในการใช้งานว่าเฮ้ยตัวหน้าจอเคยเปลี่ยนมาไหมแนะนำครับผม เราก็กดมาดูตรงนี้ครับผม มันจะสามารถใช้ True Tone ได้ไหม ถ้าใช้ True Tone ได้ก็คือปกติดีแน่นอนครับผมหน้าจอถือว่าปกติดีทุกอย่างครับ แล้วก็เช็คดูครับว่าเป็นไงบ้าง พี่จะพรีวิวให้ดูเลยว่าเสียงเป็นไงบ้างครับตัวนี้นะครับ นี่ ก็ touch ถือว่าโอเคครับผมในการ touch แล้วก็ลองเลื่อนหน้าจอดูครับผมว่าหน้าจอมันสามารถไปได้ถึงไหนโอเคโอเคครับผมกล้องครับผมมาเช็คกล้องดูว่ากล้องมันเป็นไงบ้างครับผมสำหรับนี้ปึ๊บมาดูกล้องครับผม ผมชอบกล้องของ XR จริงๆนะ คือมันยังโฟกัสได้ยังดีมากแล้วมันกดง่ายครับผมวิดีโอครับผมในการถ่ายก็ถือว่าในการปรับก็คือ 4K เลยนะครับผม ดู 4K 60 เฟรมนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 ทดสอบเสียงไมค์เสียงกล้อง แล้วก็เสียงในการบันทึกวิดีโอนะครับผม ดูครับการโฟกัสแสดงว่าโฟกัสได้ปกติดีอยู่ครับผม ถือว่าโอเคปึ๊บมาดูครับผมว่าเสียงเป็นไงบ้าง
5 6 7 8 ทดสอบ
ครับมาดูว่าเสียงเป็นไงบ้างครับ
เสียง ไมค์
อ๋อ พีชินกับ iPhone เนาะ iPhone
เสียงกล้อง แล้วก็เสียงในการบันทึกวิดีโอนะครับผม ดูครับการโฟกัสแสดงว่าโฟกัสได้ปกติดีอยู่ครับ
โอเคครับ เสียงไมค์เสียงอะไรก็ถือว่าโอเคครับผม รับได้ในการใช้งานครับ นี่มาดูกล้องหน้าครับผม กล้องหน้าก็ยัง โอ้กล้องหน้าโอเคมากเลยอะ skin tone กล้องหน้านี้แหละคือพีชอบมากของตัว XR ครับ กล้องหน้าบันทึกคือ 1080p นะครับ สวัสดีครับ วันนี้พีทดสอบในการบันทึกวิดีโอกล้องหน้ากับ iPhone XR ในปี 2024 นะครับ มาดูครับผมว่าเป็นไงบ้าง
ทดสอบในการบันทึกวิดีโอกล้องหน้ากับ iPhone XR ในปี 2024 ครับ
โอเคมากเลย กล้องหน้ากล้องหลังถือว่าใช้งานได้ปกตินะครับผม กดได้ปกติ portrait ต่างๆ ใช้งานได้ โอ้หน้าชัดหลังเบลอนี่คือ work มาก work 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 เอาตรงว่าโอเคมากครับในปีนี้ โอ้กล้องหน้าโฟกัสดีมากเลยอ่ะ สุดยอดมากเลยครับผมบอกเลยว่าเหลือๆมากในการใช้งานอุปกรณ์ไม่มีนะครับ เพราะว่าซื้อมากับราคา 3,000 เนาะอุปกรณ์อาจจะไม่ได้มีแบบครบกล่องอะไรนะครับ ผมตามแบบมือสองนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ work อยู่นะสำหรับพีอ่ะ นี่ครับ แต่ body มันอาจจะไม่สวยใครมาเรื่อง body ก็พิจารณาดูครับ แต่เรื่องกล้องนี่หายห่วงแน่นอนครับผมในการใช้งาน กล้องก็มีตัวเดียวนะครับ แล้วก็ไฟแฟลชแล้วก็เช็คดูว่าแฟลชมันเปิดได้ไหม แล้วก็เช็คไฟฉาย โอเคครับ เปิดได้ แล้วก็มาเช็คว่าไมค์ของเราอ่ะปกติไหม มาดูว่าเสียงไมค์นะผมเป็นไงบ้าง ดูนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 โอเค มาดูครับผม
1 2 3 4 5 6 7 8
โอเค เสียงปกติครับผม แล้วดูว่าเราเปิด YouTube แล้วเสียงลำโพงจะเป็นไงบ้างครับ ปกติเสียงลำโพงของตัวนี้มันจะออกแหลมๆครับผม ลำโพง2ตัวนะครับ นี่ ครับ มาลองดูว่าเสียงเป็นไงบ้าง นี่ ครับ มาดูครับผม เราทดสอบโดยการเปิดเพลงนะครับ
เบอร์ดี้ 3 in 1 หอม
นี่ครับ ถ้าว่าปลดล็อกใบหน้าเร็วมาก
เบอร์ดี้ 3 in 1 หอมอย่างเข้ม อร่อยเข้ม จอยเลย
โอเคครับ โอ้ ลำโพงเสียงดีมากเลยอ่ะ ลำโพงยังเสียงดีครับผม ได้อยู่ได้อยู่ ลำโพงยังเสียงดีครับ นี่ครับ body ก็ยังสวย ลำโพงยังโอเคอยู่นะ เสียงยังโอเคครับผม โอเค ยังใช้ได้ปกติเรื่องเสียงนะครับ แต่อาจจะมีเสียงแตกนิดนึงนะครับผม ก็ปกติของรุ่นนี้เนาะ มาดูว่าผม อันนี้นะครับผม โมเดลที่ใช้ก็คือเป็นโมเดล TS นะครับ iPhone XR เวอร์ชัน iOS ก็คือ 17.1.2 ก็ถือว่าเป็นเวอร์ชันล่าสุดที่ดีนะผม ความจุนะครับที่ใช้งานตรงนี้ ถือว่า touch ดีมากเลยอ่ะ ผมชอบการ touch ครับ ทุกอย่างก็ถือว่าปกติครับผม แบตเตอรี่ตัวนี้อยู่ที่ใช้งานคือสุขภาพแบต 78% นะครับ นี่ สำหรับพีก็ถือว่าโอเคครับ แสดงเปอร์เซ็นต์แบต นี่ โอเคมากเลยครับผม สำหรับการใช้งานตัวนี้ ถือว่า touch ทุกอย่างไหลลื่นดีครับ เสียง ไม่อะไรก็ปกติดีครับ ดูเสียงดี ตัวปุ่มนี้โอเคไหม สั่นดีครับ สั่นได้ มันสั่นแล้วครับผมตอนนี้ ถือว่าโอเคครับผม เรื่องกล้องนี่บอกเลยว่ากล้องนี่ยังสวยงามมากเลยอะชอบกล้อง กล้องยังโอเคมากเลย สีสันก็ยังดีครับผม balance ของสีอะยังโอเคมาก ผมชอบกล้องหน้า XR ดีมากครับ บอกเลยว่า XR กล้องหน้าดีมาก อันนี้ขอชื่นชมเลยครับ มาดูว่าเข็มทิศเป็นไงบ้าง ใช้ได้ปกติปกติดีครับ เข็มทิศปกติดี เครื่องมือวัดก็สามารถวัดได้ ก็ถือว่าโอเคครับผมนี่เราก็เคลื่อนไปก็สามารถวัดได้ครับผมสุดยอดสุดยอดสุดยอดจริงๆนี่เน็ตก็ถือว่าโอเคครับผมไม่มีอะไรมากมายในการใช้งานตัวนี้นะ ถือว่าในปี 2024 นะผมเป็นตัว iPhone ที่ราคา 3,000 ที่ถือว่าคุ้มมาแหละสำหรับพีนะครับผมในการที่เอามาแบบใช้งานเดี๋ยวพี่จะมีผมมีในการ test เกม ROV หรือว่า test เกมต่างๆในปีนี้ว่าเฮ้ยตัว XR ในปีนี้มันเป็นไงบ้างในการเล่นเกม ROV ปรับสูงสุดจะเป็นไงบ้าง Genshin Impact PUBG Mobile แล้วก็ Free Fire แบบมันเป็นไงบ้างเราจะมีรีวิวเต็มๆมาผมหลังจากที่พีใช้งานกับ iOS เวอร์ชันล่าสุด 17 เวอร์ชันนี้กับ iPhone XR จะเป็นไงบ้างผมบอกเลยว่าตัวนี้ถือว่าคุ้มค่าคุ้มอยู่นะครับผมสำหรับการใช้งานแต่แลกมาด้วยว่าอุปกรณ์ไม่มีต้องไปซื้อเพิ่มบางคนมีอุปกรณ์อยู่แล้วก็คุ้มแต่ถ้าบางคนยังไม่มีอุปกรณ์บางทีก็แพงนะครับเกือบเกือบพันก็เกือบตีไป 4,000 กว่าบาทก็ไปซื้อ iPhone 11 ก็ยังโอเคอยู่ครับถ้ามันครบกล่องแต่อันนี้ก็คือพีมีอุปกรณ์ทุกอย่างครบแล้วครับราคา 3,000 ก็ถือว่ารับได้กับราคานี้นะครับผมก็ถือว่าทุกอย่างก็จบครบนะครับเดี๋ยวพี่จะไปติดฟิล์มอะไรอยู่นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ผมอย่าลืมผมสามารถกดสั่งซื้อพวกอุปกรณ์ต่างๆที่พี่แนะนำผ่าน Shopee ที่พี่แนบให้นะผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ